สวัสดีครับนาดีจาก Channel รถไฟใน YouTube ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเกษตร1สุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวนั่งรถเมล์ไปที่สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีครับ สถานีรถไฟจะอยู่ที่อำเภอพุนพินนะครับ ห่างจาก ตัวอำเภอเมืองประมาณสัก 16-17 กิโลนะครับ ก็จะเดินทางด้วยรถบัสแดงเนี่ยนะครับ ราคา 20 บาทครับ นะครับ บรรยากาศในรถนะฮะ รถจะจอดที่ตลาดเกษตร1นะครับ จากตลาดเกษตร1เนี่ยคันแรกจะออกตอน 5:30 นะครับ คันสุดท้าย 6 โมงเย็นครับ อันนี้ก็อัปเดตเวลาใหม่นะ ครับ จากสถานีรถไฟพุนพินไปตลาดเกษตรเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์คันสุดท้ายออก 5:30 ครับ เป็นจากตลาดเกษตรไปพุนพินสถานีรถไฟเนี่ยคันสุดท้าย 6:15 ครับ ส่วนวันหยุดกับวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย คันสุดท้าย 5:30 ครับ จากสถานีรถไฟก็ 5 โมงครับ
จะได้จะตั้งหมดไงรู้ว่าจอยได้ไหมเอาหมด
ครับ
แต่ถ้าจอยไม่ได้
เรากำลังจะออกแล้วนะฮะ
ได้หรอ แล้วมันไม่ได้แต่วันนี้มันได้ ไปรอยเลยสามก็
<laughs> ฝั่งตรงข้ามเป็น ศาลหลักเมืองครับ ศาลหลักเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ สถานีรถไฟครับ นี่จอดหน้าโรงพยาบาลสุราษฎร์ครับ มีห้างสหไทยซูเปอร์มาร์เก็ตครับ เป็นห้างท้องถิ่นนะครับ จำหน่ายสินค้าราคาถูกครับ ด้านหน้าเป็นสี่แยกท่ากูบครับ ตรงไปก็คือไปพุนพินนะ ไปสถานีรถไฟสุราษฎร์นะครับ แต่ว่า จะเลี้ยวขวานะครับ ไปรับส่งผู้โดยสารที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีก่อนนะครับ แล้วก็กลับรถมา เลี้ยวขวาเข้าไปที่สถานีรถไฟอีกครั้งหนึ่งครับ ตรงนี้โรงพยาบาลสวนสรานรมนะครับ คือเมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าหลังคาแดงครับ เป็นโรงพยาบาลจิตเวชครับ ถึงแล้วนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นสถานีรถไฟนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวรถจะต้องไปยูเทิร์นกลับมาก่อนนะครับ ครับ นะครับสถานีรถไฟครับ ก็คิวจะจอดไว้ตรงนี้เลยนะฮะ ถ้าเกิดเราลงสถานีรถไฟแล้วจะเข้าเมืองก็ มาขึ้นรถตรงนี้ได้เลยครับรถออกทุกครึ่งชั่วโมงครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ